สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรพันลบสิทธิยานะครับ จากคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะพาท่านมาเยี่ยมชม โครงการเครื่องเคลือบช็อกโกแลตขนาดเล็กนะครับ โดยใช้แผ่นความร้อนและความเย็นจากแผ่นเพลเทียร์เดี๋ยวจะพาท่านมารู้จักกับเจ้าของ ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ ผู้ร่วมโครงการของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแคร์แนะนำตัวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแคลร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแคลร์นะคะ แล้วก็ชื่อจริงชื่อแคลร์ยังเทเลอร์ค่ะ เป็น กรรมการของห้างหุ้นส่วนจำกัดไร่ชาดอยอินทนนท์ค่ะ
ถามน้องแคร์ว่ารู้สึกยังไงว่าตอนเมื่อรู้ว่าตัวเองได้รับโครงการนี้ครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มแล้วก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะที่แบบว่ามองเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็ให้เรามีโอกาสที่จะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
โอเคครับ จากเดิมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีเครื่องเคลือบช็อกโกแลตอย่างเงี้ยครับ เราใช้มือเนาะ เราใช้มือแล้วเราใช้อุ่นเครื่องจากจากเตาแก๊สใช่ไหมครับซึ่งเราไม่สามารถคุมอุณหภูมิได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็เราก็ไม่สามารถทำให้มันเรียบและมันเสมอแผ่นมันเสมอกันได้เนาะ มันก็เลยทำให้เราเปลืองเวลาเนาะ
ใช่ค่ะ
สิ้นเปลืองเวลา แล้วก็สิ้นเปลืองเขาเรียกว่าเปลืองช็อกโกแลตเนาะ
ใช่ค่ะ
พอมีอันนี้ขึ้น มันช่วยอะไรเราได้บ้าง อ่ามันช่วยมันมันช่วยทำให้มันมีอะไรได้ดีขึ้นบ้าง
คือ คือหนึ่งเลยค่ะก็คือช่วยให้เราสามารถ เคลือบช็อกโกแลตเลมอนของเราให้เร็วขึ้น
เร็วขึ้นนี่เร็วเร็วเร็วขึ้นมากไหม
อ่าเร็วขึ้น ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ค่ะครึ่งครึ่งเลยค่ะจากที่เราจุ่มทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ยค่ะอันนี้คือเราวางทีละชิ้นทีละชิ้นมันก็ไปของเขาเองค่ะแล้วก็เออ เราสามารถประหยัดช็อกโกแลตได้มากขึ้นค่ะคือช็อกโกแลตไม่
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะประหยัดช็อกโกแลต
อืมก็ถือว่าเป็นต้นต้นทุนที่เราประหยัดไปเราก็จะได้กำไรมากขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าอย่างนี้ยครับเราจะเพิ่มให้คนเขามาทำงานกับเราได้ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติมันทำงานเร็วขึ้นเราก็ต้องจ้างงานการจ้างงานก็จะเพิ่มขึ้นด้วยก็จะทำให้เรามีผลิตภัณฑ์เอาไปขายให้กับ
ใช่
ชุมชนเนาะสร้างชื่อเสียงให้ชุมชนกับท้องถิ่นได้มากขึ้นด้วยนะครับปกติเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยขายที่ไหนครับ
ใช่ ปกติก็จะเป็นขายออนไลน์ค่ะแล้วก็มีวางตามสถานที่ ข้าราชการด้วยค่ะแบบอย่างโครงการหลวงอะไรเงี้ยก็มีวางด้วยค่ะแต่จะเป็นร้านค้าบนดอยอินทนนท์ซะส่วนใหญ่ค่ะ
อันนี้น้องแคร์รู้เนาะว่าคอนเซ็ปต์ของเครื่องนี้เนี่ยมันทำงานยังไงเนาะเดี๋ยวว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเครื่องปกตินั่นแหละครับแต่ว่าเราเอาแผ่นเพลเทียร์มาเป็นตัว ให้กำเนิดความร้อนเพื่อละลายช็อกโกแลตมันอยู่ข้างล่างนี้เสร็จแล้วว่าแผ่นเพลเทียร์มันจะมีด้านร้อนแล้วก็ด้านเย็นครับด้านเย็นเนี่ยเราเอาไปสูบลมร้อนลมเย็นนะครับลมเย็นออกไปทางนู้นเพื่อให้ทำให้ช็อกโกแลตที่มันผ่านเครื่องเครื่องมาเนี่ยมันเย็นทันทีเราก็เลยจะแพ็คได้เร็วขึ้นเนาะมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่ามันทำได้เร็วขึ้นเนาะนะครับมันก็จะเป็นที่มาของการประยุกต์ใช้แผ่นเพลเทียร์มันโอเคเนาะแต่เราเอามาใช้ในแบบรูปรูปแบบนี้
โอเคเลยค่ะคือว่าดีมากๆเลย
ถือว่าดีมากๆเลย ตอนนี้นะครับเรามายืนอยู่กลางสวนไร่ชาเนาะแล้วก็ไร่เลมอนนะครับลองดูทางนี้ครับเลมอนเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือผลผลิตที่เราเอาไปแปรรูปข้างล่างเนาะใช่ไหมครับน้องแคร์ใช่เนาะแล้วก็ไอ้ที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะครับ เป็นบ้านพักเนาะเดี๋ยวให้น้องแคร์อธิบายว่ามีมีบ้านกี่หลัง
เอ่อบ้านหลักๆก็จะมีแค่หลังเดียวค่ะแล้วก็จะมีห้องพักค่ะแล้วก็จะมีโฮมสเตย์ค่ะ
อ่า
ก็เรียกได้ว่ามาอยู่แบบ ฟาร์มสเตย์ค่ะเราทำอะไรก็ทำด้วยกัน <laughs> หรือว่าถ้าอยากชิลก็บอกมาก่อน
โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวลองให้ทุกทุกท่านลองชมบรรยากาศรอบๆสวนนะครับ ว่า ข้างบนเนินเป็นยังไง แล้วก็รอบๆบรรยากาศโดยรอบเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ ได้ที่เลย